โชคของผู้โชคดี ก็ปรากฏว่าทั้งหมด หกสิบเก้า ท่าน มีคุณสมบัติครบถ้วนและถูกต้องตามเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์ได้รับรางวัล
เงื่อนไขของผู้มีรางวัลนั้นคือ หนึ่ง เป็นผู้ชำระภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีบำรุงท้องที่ และภาษีป้ายในเขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตร
ที่ผ่านๆมา
สองไม่เป็น สี่ ผู้ชำระภาษีหนึ่งรายมีสิทธิ์ได้รับรางวัลสูงสุดเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นค่ะ
ซึ่งผู้โชคดีที่เข้ารับรางวัลในวันนี้ ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็คือ ใบเสร็จรับเงิน ประเภทภาษีที่ได้รับรางวัล ซึ่งเป็นตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน จึงจะมีสิทธิ์เข้ารับรางวัล ซึ่งในวันนี้บางท่านก็ไม่
นายอภิศักดิ์ ถาวรวิริยะนันท์ รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรค่ะ
นายจอมศักดิ์ภูติรัตน์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตร
นายสมคิดลือวงศ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายสุธิรักษ์โกษาทานเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายวังแพ่งพันธ์ประธานสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นาย นายประวิตรศรีสุขวรกุลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายเมธีลำนัสสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายคเชนเหล่าลักผลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายกิติพันธ์เกี้ยงกรแก้วสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายสุวิทย์น้อยพันธ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายนิมิตเจริญมิตรสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายไกรวุฒิคงเจริญสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายอมรอานามนาถสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายประสานพรโคชสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายถาวรจันทิลมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายสมัครเฟื่องสวัสดิ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายอนุชาวาสนราศีสมาชิกสมาสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ นายวิชัยขุนวิมลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ
สำหรับโครงการคืนภาษีให้กับ
เทศบาลนะคะ สร้างจิตสำนึกให้ผู้เสียภาษีมีแรงจูงใจในการเสียภาษี และเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลที่มุ่งหวังให้เทศบาลสามารถหารายได้ให้เพียงพอกับการใช้จ่ายค่ะ
งานผลประโยชน์กองคลังเทศบาลเมืองจันทนิมิตรจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนผู้มาชำระภาษีทุกท่าน จึงได้จัดทำโครงการคืนภาษีให้กับประชาชนในรูปแบบของการมอบรางวัล เพื่อที่จะตอบแทนทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือกับเทศบาลด้วยดีมาตลอด
ค่ะ เริ่มที่ภาษีบำรุงท้องที่นะคะ รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลเป็นที่นอนขนาดสามฟุตครึ่งกราบเรียนเชิญ เริ่มที่ภาษีบำรุงท้องที่นะคะ รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลเป็นที่นอนขนาดสามฟุตครึ่งกราบเรียนเชิญ นางสุนีมัจฉาชีพค่ะ กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณค่ะ
ชมเชยผู้โชคดีลำดับที่เก้า กระติกน้ำร้อนค่ะกราบเรียนเชิญคุณนิเวศ อนาวัฒน์รองประธานสภาเทศ เทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะมอบให้แก่นางอัมพรวัช วัชโชติโกมลค่ะ ทางเทศบาลเมืองจันทนิมิตรขอขอบคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นแขกผู้มีเกียรติประชาชนผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดสถานีวิทยุชุมชน จันหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์หนังสือพิมพ์ ซี ที วี News สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาในกิจกรรมต่างๆของเทศบาลเมืองจันทนิมิตรภายใต้การนำของท่านสุกิจสิริวิชัยนันทานายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรซึ่งท่านจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิ กิดขึ้น
เพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตรให้อยู่เย็นเป็นสุขและเจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน และหวังว่า และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือด้วยดีจากท่านเช่นเคย สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มารับรางวัลในวันนี้นะคะ และไม่ได้ขึ้นมารับรางวัล หลังจากจบงานแล้วกราบเรียนเชิญรับรางวัลจากเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ในวันนี้หากทางคณะผู้จัดงานดำเนินการผิดพลาดประการใด ดิฉันในนามตัวแทนต้องกราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ